คุณผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนั้นตรงกับวันสถาปนาโรงเรียนนายร้อยเตรียมทหารนะครับวันนี้เราจะพาย้อนไปดูต้นกำเนิดของโรงเรียนนายร้อยเตรียมทหารครับถือว่าเป็นแหล่งบ่มบ่มเพาะต้นกล้าสี่เหล่าทัพเลยนะฮะมีทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศและตำรวจครับจะพาไปดูว่าพวกเขาเหล่านี้ต้องฝึกฝนหนักหน่วงขนาดไหนถึงจะออกมากลายเป็นผู้ที่เสียสละแล้วก็ปกป้องประเทศชาติของเราติดตามได้จาก
ค่ะ
Special Report ครับ
สนับสนุน Special Report โดย สบู่แจมสูตรน้ำนมข้าว เสียงคำกล่าวปฏิญาณที่ดังกึกก้องนี้ ถือเป็นคำสัตย์ที่นักเรียนเตรียมทหาร จะยึดมั่นนำไปปฏิบัติตน และไม่ยอมให้ผู้หนึ่งผู้ใดกระทำเป็นอันขาด ที่แสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะที่สง่างามของการเป็นผู้นำ โรงเรียนแห่งนี้ถือกำเนิดโดยพลโทถนอมกิติขจร ซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้น ได้มีการรวมโรงเรียนเตรียมทหารของสามเหล่าทัพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ขึ้นที่บริเวณถนนราชดำเนิน หรือที่เรียกกันว่าโรงเรียนเตรียมทหารยุคตึกแดง ต่อมาได้ย้ายมาที่พระรามสี่ ซึ่งจุดเด่นของที่นี่คือ นักเรียนเตรียมทหารทุกนายจะต้องเดินผ่านประตูรั้ว ที่เป็นรูปทรงรังผึ้ง ที่มีความหมายสื่อถึงความสามัคคี จากนั้นจึงย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนครนายก โดยอัญเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มาประดิษฐานซึ่งพระองค์ถือเป็นพระบิดาแห่งการทหารไทย
เรามีการปรับปรุงพัฒนานักเรียนเตรียมทหาร ทุกๆทุกๆนายนะครับ ทั้งทางด้านสติปัญญาทั้งทางด้านจิตใจ ทักษะความสามารถแล้วก็ร่างกายปลูกฝังให้รู้สึกศรัทธายึดมั่นในความมีระเบียบวินัยมีความกล้าหาญอดทนแล้วก็พร้อมที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง
โรงเรียนเตรียมทหารถือเป็นโรงเรียนในฝันของลูกผู้ชาย ที่ในแต่ละปีจะมีการสอบคัดเลือกเพียง หกร้อย นายจากทั่วประเทศ โดยการเรียนการสอนในห้องเรียนก็ไม่ต่างจากชั้นมัธยมปลายของโรงเรียนโดยทั่วไป แต่สิ่งที่พิเศษคือการฝึกระเบียบวินัยในแบบทหาร ซึ่งสิ่งที่จะเห็นเป็นประจำทุกเช้า คือการตรวจเครื่องแบบจากรุ่นพี่ เช่นการขัดหัวเข็มขัดไม่เงา หรือหากเงาแล้วไม่อยู่ตรงตำแหน่งที่อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พวกเขาก็ไม่เคยปล่อยข้าม ทุกคนที่ปฏิบัติไม่ผ่านก็จะได้รับการลงโทษ ที่ดูจะเป็นที่ชินตาและเคยชินของเหล่านักเรียนเตรียมทหาร
อันนี้เป็นแค่แค่กระบวนการหนึ่งซึ่งพี่ไว้สอนน้อง ให้เกิดความกลัวความไม่อยากเหนื่อยไม่อยากลำบาก หลีกเลี่ยงปัญหาความเหนื่อยความลำบากเราก็ทำตัวให้ดีซะคนดีก็อยู่สบายครับ
ขณะที่การฝึกภาคสนามก็เป็นไปอย่างเข้มงวด เพื่อฝึกทักษะของความมีระเบียบวินัยและความอดทน แม้จะอยู่ท่ามกลางแสงแดด พวกเขาก็ห้ามแสดงความอ่อนแอแม้แต่จะปาดเหงื่อ เพราะนั่นหมายถึงการถูกชอล์กเขียนไว้ที่เสื้อ แล้วนำไปหักคะแนน ซึ่งมีผลต่อการประเมินผลการเรียน โรงเรียนเตรียมทหารถือได้ว่าเป็นเบ้าหล่อหลอมสุภาพบุรุษผู้นำทั้งของกองทัพไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ไทย จันยาคงปิ่น Special Report รายงาน